สวัสดีครับนักเรียน ช่วงนี้ฝนก็ตกชุกขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นฤดูกาลของขิงอ่อน ที่ออกวางสู่ตลาดนะครับ วันนี้ครูก็มา สาธิตวิธีการแกะสลักขิงอ่อนเป็นหอยสังแบบง่ายๆกันนะครับ ซึ่งเราสามารถจะนำวิธีการแกะหอยสังวันนี้ไปประยุกต์ใช้กับพืชผักอื่นๆนะครับ เช่น ฟักทอง เผือก มัน นะครับ เพื่อแกะสลักเสร็จแล้วเรานำไปแช่น้ำปูนใสและนำไปเชื่อม ได้นะครับ หรือจะไปประยุกต์ใช้กับพืชผักอื่นๆ เพื่อใช้ในการแกะสลักเพื่อการตกแต่งหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็น แนวทางหรือว่า inspiration สำหรับคนที่เริ่มฝึกแกะสลัก หรือว่า ใช้เป็นแนวทางในการประยุกต์ใช้ให้กับตรงกับความสามารถของตัวเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เราก็ตัดขิงออกมาเป็นแง่งนะครับ ส่วนนี้เราก็จะได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าหัวมันยาวเราก็ไม่ต้องเฉือนทิ้งเยอะนะครับ เพื่อเป็นการรักษาเนื้อขิงเอาไว้ นะครับ จากนั้นเราก็ปอกครับ ปอกผิวออกนะครับ โดยใช้ด้านแหลมเนี่ยเป็นส่วนหัวนะครับ ปอกแล้วเกลาผิวให้เรียบนะครับ ไม่ต้องเฉือนเข้าไปเยอะนะครับงั้นขิงเราจะเหลือเนื้อน้อย ถามว่าเมื่อแกะสลักเสร็จแล้วเรานำไปทำอะไรได้บ้าง ก็นำไปดองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าขิงเนี่ยเนื้อมันแน่นเวลาดองเราก็ต้องกรีด ให้หรือว่าซอยให้เป็นร่องลึกๆนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำดองเนี่ยซึมเข้าไป ในเนื้อขิง เกลานะครับ จากนั้น ด้าน หางตรงนี้เราจะเกลาให้เรียวนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็เกลาแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นเราจะมาแกะสลักด้านหัวเนี้ยเริ่มจากด้านหัวนี้ก่อนนะครับ ครูจะเริ่มกรีดจากยอดนี้มานะครับโดยกรีดให้ตั้งฉากกับเนื้อของขิงนะครับ ไม่ต้องลึกนะครับเพราะด้านยอดนี่มันจะอ่อน ถ้าแทงลึกเดี๋ยวมันจะหักนะครับ ค่อยๆกรีดวนเป็นขั้นบันไดมานะครับ เว้นระยะห่างให้เท่าๆกันไม่ต้องห่างมากเกินไปนะครับหรือว่าชิดมากเกินไปเดี๋ยวมันจะยากในการเซาะแต่งเนื้อนะครับ ใช้สายตามองกะระยะให้เท่าๆกัน กรีดวนมาเรื่อยๆนะครับ ด้านล่างนี่เริ่มจะมีความลึกมากขึ้นได้นะครับ กรีดวนไปเรื่อยๆ กะระยะว่าความเราแบ่งส่วนเป็น3ส่วนนะครับพอหมดส่วนที่1เราค่อยๆกรีดแล้วก็ตวัดมีดโค้งลงด้านล่างนะครับ แบบนี้นะครับจากนั้นเราก็เซาะเนื้อตรงนี้ออก เปิดเป็นช่องกว้างนะครับ ประมาณขนาดนี้ แล้วเราก็ค่อยๆกดด้ามมีดลงต่ำนะครับ กดด้ามมีดลงต่ำเพื่อยกปลายมีดสูงขึ้นแล้วเซาะเนื้อส่วนที่ เราใต้รอยที่เรากรีดไว้เมื่อสักครู่นะครับ ออกไม่ต้องเยอะนะครับไม่ต้องเยอะค่อยๆใช้ปลายมีด กรีดเซาะเข้าไป ขิงส่วนยอดนี่จะอ่อนนะครับฉะนั้นแทบจะไม่ต้องออกแรงเยอะเลย กดด้ามมีดลงต่ำ ค่อยๆเซาะนะครับถ้าเรายกปลายมีดสูงเนี่ยมันจะเป็นโพรงลึก ซึ่งจะแก้ค่อนข้างยากนะครับ อย่างที่ครูกล่าวไว้ข้างต้นนะครับว่าลวดลายนี้เราสามารถจะไปประยุกต์ใช้กับพืชผักอื่นๆได้นะครับ โดยการขึ้นเกลารูปทรงให้เป็นทรงกระบอกแล้วก็ เกลาปลายให้แหลมแบบ นี้นะครับที่ครูขึ้นให้ดูนะครับแล้วก็มาสลักลวดลายลายนี้ไม่ยากนะครับ ค่อยๆกรีดเซาะวนมาเรื่อยๆนะครับ รักษาระดับความลึกให้สม่ำเสมอ รอบเลยครับสะกิดออกครับ เห็นไหมครับ ก็เสร็จแล้วทีนี้ตรงนี้มันจะเป็นเหลี่ยมใช่ไหมครับ ทีนี้ครูแนะนำให้ลบหงายขึ้นครับแล้วค่อยๆเซาะออกเกลาแต่งขอบลบเหลี่ยมหน่อยนึง เพราะถ้าเป็นพวกมันเผือก หรือว่าฟักทองเหลี่ยมคมๆตรงนี้เวลาเรานำไปเชื่อมเราต้องคนใช่ไหมครับบางทีขอบตรงนี้ก็จะบิ่นหายไปทำให้เสียรูปทรงดังนั้นเราเกลาแต่งมันก่อน นะครับเกลาแต่งให้เรียบร้อยก่อน เอาออกไม่เยอะนะครับลบแค่เหลี่ยมที่มันคมๆเนี่ยออก นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราเปลี่ยนแล้วทีนี้ ถามว่าเสร็จหรือยังตรงนี้มันจะเป็นเหลี่ยมใช่ไหมครับเราต้องใช้มีดเนี่ยค่อยๆเกลาแต่งให้โค้งเรียบได้รูปนะครับ ค่อยๆเกลาแต่งมาเรื่อยๆ สันตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย ด้านในนี้ เสาะขวานอีกหน่อยนึงเพื่อให้มีมิติมากขึ้น เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปล้างน้ำนะครับกรณีที่เราจะนำไปดองให้นำไปล้างด้วยน้ำมะนาวนะครับขิงก็จะกลายเป็นสีชมพูเรื่อยๆสวยงามนะครับ แล้วมาต่อด้วยหัวนี้นะครับส่วนนี้คือส่วนที่เราตัดไปเมื่อสักครู่ไปแกะสลักแล้วนะครับส่วนนี้เราก็จะได้อีกตัวหนึ่งนะครับ เกลาเลยครับ ปอกเปลือกเลย โดยใช้ด้านนี้เป็นส่วนหัวนะครับ ส่วนนี้จะเนื้อค่อนข้างแก่สักนิดนึง เล็กๆนี่เราเฉือนออกแล้วก็นำไปแกะเป็นตัวเล็กๆได้อีกนะครับ อย่าเพิ่งทิ้ง ส่วนนี้เราเก็บไว้นะครับ ใช้ได้อีก เราเกลาแต่งให้มันกลมได้รูปนะครับ จากนั้นก็เจียนส่วนยอดเนี่ยให้ค่อนข้างแหลมๆ เพื่อจะเป็นส่วนหัวนะครับ ได้ประมาณนี้ ทรงแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เริ่มแกะลายครับ เหมือนเดิมกรีดจากด้านยอดด้านบน แล้วก็กรีดวนเป็นขั้นบันไดนะครับ กรีดวนไปเรื่อยๆ กะระยะห่างให้เท่าๆกัน เราอาจจะมองไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ ต้องค่อยๆวนไป ตรงกลางนี้สามารถจะกรีดได้ลึกนะครับ เพราะว่า พื้นที่มันจะค่อนข้างหนา เวลานำไปดอง น้ำดองก็จะซึมเข้าเนื้อขิงได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามีรอยกรีดลึกเข้าไปแล้ว จะได้ยินเสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะครับ จากการกรีดเข้าไปเพราะว่าขิงตรงส่วนนี้เนื้อจะค่อนข้างแก่สักนิดนึง มันจะมีเส้นใยนะครับ กรีดลงมาประมาณเศษ1/3แล้ว เราก็ตวัดมีดลากยาวลงมาเลยครับ เซาะตรงนี้ออกครับ ให้เป็นแอ่งกว้าง นี่ สังเกตไหมครับว่าขิงที่พอแก่หน่อยมันจะมีเส้นใยค่อนข้างเยอะ มีดเราก็ต้องคมมากนะครับ เพราะว่าถ้าไม่คมเนี่ยเส้นใยมันก็จะขาดเป็นขุยไม่สวยนะครับ มีดแกะสลักต้องหมั่นลับนะครับ วิธีลับมีดก็ ครูได้สาธิตไว้ในช่องของครูแล้วนะครับ ไปย้อนคลิปดูได้เลยครับ จากนั้นก็เราเหมือนเดิมนะครับ เรามาเซาะเนื้อ ตรงยอดนี้ออก กดด้ามมีดลงต่ำนะครับ ค่อยๆกรีดไป เห็นไหมครับ มันก็จะออกเป็นชั้นๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็ดึงเส้นนี้ออกนะครับ จากนั้นก็เจาะ ขอบแต่งขอบอีกด้านหนึ่งลบเหลี่ยมนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เกลาแต่งให้เรียบร้อยนะครับ มาเก็บเนื้อด้านล่างออกให้เรียบ เราก็จะได้หอยสังอีกตัวหนึ่ง นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แกะสลักขิงเป็นหอยสัง ก็นำไปลองทดลองฝึกดูนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ครูจะนำขิงมาแกะสลักเป็นแบบง่ายๆให้นำเสนออีกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ